ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์โหราศาสตร์กับการเมืองไทยมันจะมีอิทธิพลมีผลอย่างไร ครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจว่า โหราศาสตร์หรือการพยากรณ์นะมันจะมีอิทธิพลมากสำหรับชนชาวเอเชียโดยเฉพาะประเทศไทย ถือว่าดำเนินชีวิตใช้กฎของไสยศาสตร์โหราศาสตร์พอสมควร เพราะกลุ่มโหราศาสตร์ถือเป็นวิชาที่ คู่กับประเทศไทยโดยเฉพาะหลักการสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างประเทศนะจะมีผลมาก วันนี้เราจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียกับการเป็นโหราศาสตร์ให้การปรึกษาเกี่ยวกับการเมืองมันจะมีผลกระทบอะไรบ้าง วันนี้เราจะพูดโหราศาสตร์มี3ระดับระดับหนึ่งคือระดับ โหราศาสตร์ธรรมดาจะเป็น ตัวเลขหรืออะไรต่าง2ระดับกสิณ3ระดับสมาบัติตรงเนี้ยคือสำคัญ วันนี้เราจะพูดถึงหลายประเทศไทยนะเยอะนะผู้ที่มีอภิญญาหรือเป็นสายโหราศาสตร์สายกสิณเนี่ย มาวิเคราะห์วิจารณ์หรือดูแล้วเป็นร่างทรงของ องค์นั้นองค์เนี้ยมันก็จะมีอะไรเยอะแยะไปวันนี้ประชาชนชาวไทยแล้วก็เริ่มแบบ อาจจะมีผลมีอะไรต้องถามหมอดูอะไรต่างๆแล้วนะดีไม่ดี <laughs> แต่ดีแต่วันนี้เราอยากบอกจุดที่มีปัญหากับการเมืองไทยหรือประเทศไทยเนี่ย มีอาจารย์หลายท่านอย่างเช่นขอโทษยกตัวอย่างอาจารย์แอนของเราเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ที่เก่งในด้านฮวงจุ้ยซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ช้างเนี่ย ท่านจะไม่ดูเรื่องการเมืองเลยนะเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มันกระทบต่อเวรกรรมเนี่ยอันตรายมาก วันนี้เราอยากจะให้ เพื่อนๆหรือ ครูบาอาจารย์หลายท่านบางทีก็เอาแต่ความมันบางอย่างก็ต้องระวังมันเป็นการเรื่องบางทีการดูโหราเช่นระดับกสิณเราจะโดนพระการเมืองหรือวิญญาณผีต่างๆจะมาสิงแล้วไปพูดให้ เปลี่ยนกรรมเปลี่ยนเวรเปลี่ยนอะไรเยอะๆของประเทศนี่คืออันตรายมาก วันนี้เราอยากจะให้ แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือจุดเนี้ยที่ปัญหาประเทศไทยเนี่ยมันมีพลิกนู่นพลิกนี่ปัญหาเยอะเพราะ ประเทศไทยนะมีนักโหราศาสตร์ที่เป็นเก่งด้านกสิณเยอะวันนี้จึงอยากจะให้ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะ ต่อต้านอะไรต่างแต่ว่าดีไม่ดีแต่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์วันนี้เราจะเป็นเครื่องมือ ของกลุ่มการเมืองต่างๆเห็นไหมมีบางหมอก็ออกมาเป็นหมอฝ่ายเลยฝ่ายสุโขทัยฝ่ายกรุงธนฝ่ายจักรีก็ว่านไปตัวเนี้ยมันเป็นการต่อสู้ เรื่องของไสยศาสตร์ โดยตรง สวัสดีครับ